ทุกคนทราบกันอยู่แล้วว่าการผลิตไฟฟ้าในประเทศไทยเนี่ยเราพึ่งพาก๊าซธรรมชาติเป็นหลัก ทีนี้ครับพอเราคิดราคาก๊าซธรรมชาติอย่างไม่เป็นธรรมเอาราคาแพงๆมาผลิตไฟฟ้ามันก็เลยทำให้ประชาชนคนไทยทุกคนต้องแบกรับค่าไฟฟ้าที่แพง เรามาดูกันก่อนครับว่าความต้องการการใช้ก๊าซธรรมชาติของประเทศไทยเราเป็นอย่างไร เรามีความจำเป็นต้องการใช้ก๊าซธรรมชาติในการผลิตไฟฟ้าอยู่ที่วันละ สองพันหกร้อย ล้านลูกบาศก์ฟุต ปิโตรเคมีครับต้องการใช้ แปดร้อยสี่ ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน อุตสาหกรรมอื่นๆแล้วก็การขนส่งครับต้องการใช้ เก้าร้อยสามสิบสาม ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน คราวนี้เราก็มาดูใช่ไหมครับว่าแล้วการผลิตก๊าซธรรมชาติของประเทศไทยเราเป็นยังไงเมื่อกี้คือความต้องการมาที่การผลิตกันบ้าง ก๊าซธรรมชาติที่เราผลิตได้จากอ่าวไทยที่เราผลิตเองเนี่ยนะครับเราผลิตได้วันละ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันเชียวนะ ซึ่งเพียงพอต่อการผลิตไฟฟ้า นำเข้าก๊าซจากพม่าอีกวันละ เจ็ดร้อย ล้านลูกบาศก์ฟุตแล้วก็ซื้อจากตลาดโลกนะครับรวมๆแล้ว เก้าร้อยสิบเก้า ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน ปัญหามันอยู่ที่ว่า เราเนี่ยดันเอาก๊าซที่เราผลิตได้เองจากอ่าวไทยเนี่ยไปป้อนให้กับอุตสาหกรรมปิโตรเคมีก่อน เรามาดูราคากันครับก๊าซที่เราผลิตเองจากอ่าวไทยเนี่ยที่ผลิตได้วันละ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ล้านลูกบาศก์ฟุตเนี่ย ราคาเนี่ยครับอยู่ที่ สองร้อยสามสิบสาม บาทต่อหนึ่งล้าน บี ที ยู ซึ่งถูกมากๆนะครับแล้วก็คุณภาพดีมากๆก๊าซที่เราซื้อจากพม่าที่บอกว่า เจ็ดร้อย ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันเนี่ยนะครับ ราคาเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบแปด บาทต่อหนึ่งล้าน บี ที ยู สำหรับก๊าซธรรมชาตินะครับที่เราต้องซื้อจากตลาดโลกนะครับตอนนี้ราคาแพงมากครับเพราะดีดตัวจากสภาวะสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนใช่ไหมครับปัจจุบันเนี่ยนะครับดีดตัวไปถึงเจ็ดร้อยบาทต่อหนึ่งล้าน บี ที ยู ครับ โดยสามัญสำนึก ทุกคนก็ต้องคิดว่าเราก็ควรเอาก๊าซธรรมชาติที่เราผลิตได้จากอ่าวไทยที่เราผลิตเองเนี่ยที่คุณภาพดีราคาถูกอยู่ที่ สองร้อยสามสิบสาม บาทต่อหนึ่งล้าน บี ที ยู เนี่ยควรจะเอามาผลิตไฟฟ้าก่อนใช่ไหมครับเพื่อให้คนไทยทุกคนไม่ว่ายากดีมีจนไม่ว่าจะเป็นครัวเรือนหรืออุตสาหกรรมขนาดเล็กหรืออุตสาหกรรมขนาดใหญ่เนี่ยได้ใช้ไฟในราคาที่ถูกถูกไหมครับ แต่จริงๆแล้วไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับ ก๊าซธรรมชาติส่วนใหญ่ที่ผลิตได้จากอ่าวไทยจะถูกเอาไปป้อนให้กับอุตสาหกรรมปิโตรเคมีก่อน แต่สำหรับก๊าซธรรมชาติที่เอามาใช้ผลิตไฟฟ้าที่ คนทุกคนบ้านเรือนต่างๆใช้เนี่ยกลับเอาก๊าซราคาแพงที่ซื้อจากตลาดโลก ก๊าซที่ซื้อจากพม่า เอามาคิดเป็นราคาต้นทุนในการผลิตไฟฟ้าและเรียกเก็บเงินจากคนไทยทุกคน ทีนี้แหละครับ พอเราเอาราคาก๊าซจากตลาดโลก ราคาก๊าซจากพม่ามาคิดราคาต้นทุนก่อน เลยทำให้ ราคาต้นทุนของก๊าซธรรมชาติที่เอามาผลิตไฟฟ้าเนี่ยแพงนะครับ โดยอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเก้า บาทต่อ หนึ่ง ล้าน บี ที ยู แต่แต่แต่ถ้าเกิดเราเอาก๊าซธรรมชาติที่เราผลิตได้เองจากอ่าวไทยเนี่ยนะครับมาผลิตไฟฟ้าก่อนจำได้ไหมครับ ต้นทุนมันจะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบสาม บาทต่อ หนึ่ง ล้าน บี ที ยู เท่านั้นเอง และถ้าเราใช้วิธีแบบนี้คือเอาก๊าซที่เราผลิตเองได้มาผลิตไฟฟ้าก่อน ประชาชนจะประหยัดค่าไฟฟ้าได้ถึง สิบเก้าจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ เกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ คิดง่ายๆ ถ้าเกิดทุกวันนี้ใครจ่ายค่าไฟอยู่เดือนละห้าร้อย ก็จะประหยัดได้เดือนละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็จะจ่ายแค่สี่ร้อย สำหรับใครที่จ่ายค่าไฟ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน ก็จะจ่ายแค่แปดร้อยบาท เห็นไหมฮะ นี่คือสิ่งที่คนไทยไม่เคยรู้เลย ค่าไฟฟ้าที่แพงมาจากการเอาราคาก๊าซแพงๆมารีดไถประชาชน และคิดว่าประชาชนไม่รู้ ถ้าเราปรับสูตรใหม่ เอาก๊าซที่เราผลิตได้เองมาผลิตไฟฟ้าก่อน คนไทยทุกคนไม่ว่ายากดีมีจน ก็จะใช้ไฟในราคาที่ถูกลงครับ